จริงๆ เราเข้าสู่เขาเรียกว่า Digital Transformation มาระยะหนึ่งแล้วนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูกค้าในการช้อปปิ้งความต้องการมีมากขึ้นนะความ convenient จะไม่ใช่แค่ว่าไปถึงได้ของหรืออะไรอย่างนี้มันจะกลายเป็นว่าต้องเร็วต้องทันที แล้วก็ต้องรู้ information มากที่สุด ปกติเนี่ยคนที่ซื้อของในกลุ่ม beauty เนี่ยก็จะมีความซับซ้อนอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่ง sophisticate ไปกว่าเดิมอีก เพราะว่าเส้นทางของ customer journey เนี่ย มันไม่ได้ตรงๆ มันจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ดูออนไลน์ซื้อที่ store ดู store ไปซื้อที่ออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าอันนี้ไม่มีข้อจำกัดแล้ว เราก้าวข้าม border ของสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว นะมันก็เลย มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เรามีประมาณสัก แปด ล้าน แปด ล้าน membership การดูแลสมาชิกหรือว่า community ของเราเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คืออย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจ customer ให้ดีนะว่าเขาต้องการอะไร behavior อะไรที่เขาเปลี่ยนไป อะไรที่เขาอยากได้นะแล้วเราต้องตอบสนองให้ตรงจุด จุดสำคัญก็คือว่าเราเป็น expertise ในเรื่องที่เขาต้องการ เรามีโซเชียลเรามีนู่นนี่นั่น คือเราต้อง connect กับเขาได้ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นอีกหัวใจหนึ่งที่สำคัญในการที่เราจะดูแลเขาได้ เพราะว่าดูแลได้เราต้องสื่อสารได้ และเขาก็ต้องสื่อสารกับเราได้ ในวงการค้าปลีกในปัจจุบันในทุกธุรกิจเลยเนี่ยเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาต้องการจะช็อปทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องการตอบสนองสิ่งที่เปลี่ยนไป Customer change we change ก็คือการสร้าง O plus O เป็น New Retail Standard ทำยังไงก็ได้ให้ Customer Journey ของเราเนี่ย seamless ที่สุดระหว่าง สอง แพลตฟอร์ม นั่นก็เป็นที่มาว่าที่เราจะมี extra promotion หรือ promotion พิเศษที่เป็นโปรโมเชื่อมเนี่ยมันจึงไปตอบตรงจุดนี้ เราเพิ่ม benefit ให้เขาว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เราช็อปที่ store นะที่ร้าน เสร็จแล้วภายในเดือนเดียวกันเนี่ยเราไปช็อป transaction ที่สองเนี่ยที่ออนไลน์ transaction ที่ สอง ปุ๊บเนี่ยจะได้ลดทันทีเลย on top ห้าเปอร์เซ็นต์ในทางกลับกันช็อปไปแล้วที่ออนไลน์ แต่ถ้ามาช็อปที่หน้าร้านอีกก็จะได้ on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นเราก็มีความมั่นใจมากว่าเนี่ยแหละเรากำลังทำสิ่งที่ น่าจะตรงใจคุณผู้หญิง หรือว่าคุณสมาชิกของเรามากๆนะที่อยู่ใน community ของเรา เมื่อเมื่อ customer behavior เปลี่ยนไปเนี่ยเราจะ retain เขาอะ เราจำเป็นต้องให้สิ่งที่ใช่ แล้วในขณะเดียวกัน คนที่อาจจะอยู่ในโลกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แพลตฟอร์มฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยกว่าจะข้ามแพลตฟอร์มมาได้ หรือจะทำจากนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยมันยุ่งยาก เรากำลังนำเสนอสิ่งที่ง่ายให้กับคนที่รักสุขภาพและความงาม ซึ่งถ้ายังไม่เคยช็อปหรือยังไม่เคยเป็น member เราก็สามารถมาเป็นได้ มันก็เป็นการ recruit คนกลุ่มใหม่ๆ สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องสร้าง ecosystem ที่เหมาะสมนะเพื่อจะให้เกิด journey ที่ใช่สำหรับลูกค้าของเรานะคือ customer experience เนี่ยก็ยังเป็น key สำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องฟังลูกค้าของคุณ แล้วทำสิ่งที่ใช่มานำเสนอมามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ตรงใจกับลูกค้า Purpose ของ Watsons เอง at the end เนี่ยเราก็คือ put a smile on customer faces today and tomorrow ทำยังไงให้สุดท้ายแล้วกลับมาคือลูกค้าของเรา happy มีความสุข